5 คะแนนครึ่ง5 คะแนนครึ่งนะครับกับแก๊งนี้มีอยู่ 5 คะแนนเขาชนะเราครึ่งคะแนนเรา5เรา2คนได้ 5 ตกคนละ2คะแนนครึ่งนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องทั้ง3คนนะครับ
อ่า เย
น้องบึก
้
tag team น้องบึกครับน้องบึกช่วยบอกทุกคนในโลกใบนี้นิดหนึ่งว่าทำไมเราถึงชนะการแข่งขันในวันนี้ได้
เพราะเขากากครับ
ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเพราะอะไรครับ
เพราะว่าอะไรไม่รู้อะ
เพราะเราเตรียมตัวมาก่อนด้วย
เออใช่มั้ง
เพราะเรารู้โจทย์มาก่อนนะครับอ้าวนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคือพี่เต้ไม่ได้จะเอายังไงให้น้องทั้ง3ท่านก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากนะครับคือเรื่องของเรื่องครับน้องๆ Satitchula ทุกท่านครับ เรื่องของเรื่องคือทุกคนรู้กติกาใช่ป่ะว่าอีกแป๊บเดียวเราจะสอบ
ใช่
midterm เราจะสอบ final หรือแป๊บนึงเราจะเรียนจบ admission จบทำงานอะไรแล้วแต่แต่นี่คือตัวอย่างของคนที่ไม่รู้กติกา
ค่ะ
แล้วไม่ได้เตรียมตัว จะเป็นอย่างนี้
อืม
เก่งแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ไม่เตรียมตัวมาเนี่ยคือไม่ได้ว่านี่คือตัวอย่างในชีวิตจริงที่รู้ว่าสองคนนี้เก่งมากแต่ น้องก็เก่งน้องก็เก่งแต่น้องบึกของเราซึ่งหนึ่งเลย ยอมรับว่าตัวเองอ่อนและสองเลยมีความพยายามและสามเตรียมพร้อมมาก่อนเนี่ยก็สามารถเอาชนะคนที่เก่งกว่าได้
อืม ใช่
นั่นเองขอเสียงปรบมือให้น้องทั้งสามคนอีกครั้งครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะครับเพราะฉะนั้นถามหน่อยน้องๆที่กำลังจะพัฒนาภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเพื่อการสอบ
เย้
admission หรือว่าเพื่อที่จะไปใช้งานในอนาคตเนี่ยเราควรจะเริ่มสักเมื่อไหร่ดีจ๊ะ ไหนใครอยากไปเป็นแอร์เป็นสจ๊วตก็เริ่มสัก2 อาทิตย์ก่อนสอบแอร์แล้วกันทัน
บอกอยากเป็นอย่างพี่เต้
โอ้โหพี่เต้นี่
ทำไงอ่ะ
ยากพี่เต้ไปอยู่เมืองนอกมาลำบากลำบากนิดนึงนะครับไหนใครคิดว่าการพัฒนาภาษาอังกฤษของเรานั้นควรจะต้องเริ่มจากการเรียนรู้สิ่งรอบๆตัวเรียนจากไม่ใช่แค่เฉพาะในนั้นห้องเรียนและเรียนนอกๆและที่สำคัญเริ่มตั้งแต่วันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆครับเราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับและน้องๆทุกคนสามารถทำได้ครับนะฮะพี่เต้ก็และ
ใช่ค่ะ
NJ นะครับรวมถึงที่เห็นอยู่รอบๆนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับก็น่าจะเลยเวลาเรียนมาพอสมควรแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมของเรานะครับแล้วก็โอกาสหน้ามาพบกันใหม่นะครับกับ NJ นะครับพี่เต้กับพี่ทรายลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ